สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ จะเป่าคาถามหาตาบาน ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้น บวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอยนมก็ห้อยตรงเตงผัวให้หนีเที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
โอ้ยจากเพ่งอีหยังดอกเว้ย
คาถามหากู
เขามีแต่คาถามหานิยม
อากระชังแล้วอันนี้มันคาถามหากูเนาะอุ้ยอีหามึงเคยกูตื่นหมด
มามานำกันกันสิตื่นกันทีเดียวนี่
ตื่นตัว กูว่ามันผีลิงหลอกกูอีหามึง
ตื่นแม่มึงตี
เออ
ห่วยอย่ามาจังสีจังเถื่อเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ายายมอดเพชรบ้านแพงกราบสวัสดีค่ะ
อ้าวมาแต่ใส่เสียมาใส่เพชรบันแพงน้ำข่อยบ่เนี่ย
อ่ะก็คือที่มาแพงแท้
เอาแพงตัวจะเป็นไผ่มาตรสาย
ให้ใส่น้ำแน่มาแต่โคราช
อ๋อ มาโคราช
เออ
มาไก่แท้
มาไกลตัวผัวกูอยู่นี่แม่กูก็อยู่นี่ตัว
เอาจะเป็นคนอยู่ใส่ย่าย
ข่อยเป็นคนโคราชแต่ว่าข่อยมาอยู่หน้าอุดม
มาอยู่หน้าอุดม
เออ
มาอยู่บ้านใด
อ่ะผัวข่อยบ่ธรรมดาเด้
เป็นหยัง
ว่ายเป็นนายกพุ่นแล้ว
ไป
ว้าวไปทั่วทีบทั่วแดนและนายกใด
นายกประสงค์นี่เด้
โอ้ยมึงอย่าเบาไหลมึงจะคุยแต่มึงไหล
ประสงค์นี่ก่อนเดชเนี่ย
กูแห้ง ได้ผัวสอสอบุญตัวเดียวน่ะ
ฮะ
ได้ผัวสอสอบุญตัว
โอ้
สอ
กูน่ะ
มึงอย่ามาคุยแหลม
สอใด
บ่คุยใจไหนมาหันให้ ทิปกูตักพันหนึ่งพูน่ะ
ผู้ใด
บ้า
สลัดขามช่วง สร้างคุยแท้
โอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าท่านด็อกเตอร์จะเรียนรุ่นนี้มัน
เออนี่คุณแนวกูมัก
ที่ เอาด็อกเตอร์ฉลาดขำช่วงนี้มาของแปลกเนาะ โอ
ไม่
้
กินแต่แนวเก่าไรเพิ่นกับเบื่อ
<laughs> อ๋อ
โอ้ คุณนายเลยก็
เออเอาจะไปซ่าเล่าเหมือนกัน
เอาขอบคุณคุณนายทุกตาเด้อ
เออเออ กูหูจักแล้วกูหูจักแล้ว
บ้า
รู้จักหยัง
นี่นะเพิ่นขายที่ได้เด้อนี่เพิ่นนี่
เอาเศรษฐีเมืองโพนทองที่นี่
นี่ละ
ว้าเจ้าของที่นาราชาที่ดินนี่นี่
เออ
เบิ้งสีนาแล้วอุ้ยเป็นเศรษฐีร่ำรวยตัวเพื่อนขายยังได้ล่ะเฮ้ย
ขายที่นอนเก่า
โอ้ย
ลูกเหี่ยวใส่เลยเอาไปขายได้ร้อยห้าสิบ เอามาให้ยัน
เอาจังสี่ซะ
ฮะ
เอาศาสตร์มาปูให้เรานั่งคุยกันเนี่ยมันแล้วซะเอา
โอ้ยแต่กูได้ลื่นเนาะสู
ว่าไปใส่เรื่องประเทศกันเฮ็ดผู้สาว
เว้ากันอยู่หันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ยัง
ใกล้สิหวยออกอีกแล้ว
อย่าอย่าไปหาเหรียญแนวโมนันอย่าบอกเป็นบดับบดีปะนัน
เอามันบ่แม่นเด้
การพนันมันไม่ใช่สิ่งดี
บ่แม่นการพนัน
ไม่ใช่การพนันแล้วเป็นอะไร
คันซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่งวดละใบสองใบพอได้รุ่น
โอ้พ่อได้เสียงไว้
ซื้อจะไหนมาหันกูสามสิบใบบ่ถือจักเม็ดบ่ใกล้จักโต
ซื้อตัวไหนแล้วนี่
โอ้ยก็ซื้อซุ้มเก้าสองซุ้มสองเก้า
เอาสิตายตัวบอกสู้มือคือบอกในเก้าสามสามเก้านั่นน่ะ
เออ
โอ้
ยันได้เงิน
นี่มึงมาฟังกู
ฮะ
เมื่อนี่กูไปพักอยู่ในวัดกูได้แล้วเด้แหลม
ไม่ยังอีก
ได้ทองงวดแล้ว
เออพระอาจารย์อยู่นั่นนะกูเข้าไปหาเมื่อนี่
อืม
พอไปหาที่แรกกูก็ว่าจะขออันอิงออนเพิ่นนั่นล่ะ
ไปขอมาอย่าง
ได้ยังบัน
บ้านนี้อิงออนแล้วว่าอิงออนเหมิดว่าฉัน
เฮ็ด เออเพิ่นวางได้บ่นี่
เหลือแต่พรโยมเอ้ยว่าฉัน
โอ้เพิ่นเลยให้พรเจ้ามา
เพิ่นก็เลยให้พรกู
หัวคือเข่าทาเจ้าว่า
โอ้ยัตถาวาลีวาหน
โอ้ยมันบ่แม่นจังซั่น มึงก็ฟังกูแน่
อีคนอยู่ใต้
อันเพิ่นว่านั่นสามมางวดเนี่ย
เพิ่นไม่เป็นปัญหา
เอาเพิ่นให้
เออ
เพิ่นบอกโตจ้องๆเลย
เพิ่นว่าเอายกมือขึ้นโยมเอ้ยว่าฉัน
เออก็เลยยก
แต่ว่าขันแม่นมึงไปเนี่ยเพิ่นสิว่าจังซี่ ยกขาหน้าขึ้นแหลมเอ้ย
เอ้ย อย่าว่าดูอย่าว่าดู
ยกมือนี่ละ
อย่าว่าอีพอเราเฒ่าแล้วอย่าไปหาว่าเจ็ดสิบห้าแล้วนี่นี่
เพิ่นว่าไง
เนี่ยเจ็ดสิบห้า
เออ แมน
โอ้อยู่ได้อีกสองปีอยู่ดอกพอ
โอ้ย
กูว่าสิบ่อยู่ปานนั้นเด้ล่ะ
บัดตะนี่พ่อเอ้ยข่อยสิบอกเด้อ
เพิ่นวางไหน
พ่อข่อยนั่งลงเท่านั้นล่ะแล้วก็วางสิดิ
ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพะนะ
ฮะ
เต็มสองหูข่อยแล้วเด้
โอ้เพิ่นใบเป็นปัญหาเด้น่ะ
อ่าบัดนี้กว้างกูได้สามกูจะเอาหยังใส่เนาะพะนะ
เสียงเอายังใส่บัน
ก็คืดได้โอ้โถน้ำชาตั้งอยู่กลางเพิ่นจะเด้เขาก็เลยลิ้นซะเด้
อ๋ออ๋อถวายเพิ่น
อ่าลิ้นน้ำชาพระสิถวายตอนลิ้นอยู่นั่นเพิ่นท่วงกูมาอยู่
ว่า
โยมระวังหกพะนะ สามหกหกสามบ่ได้อาจสิมาอีกตัวเก้าก็ออกเป็นเด้
ตัวไหน
สามเก้าเก้าสามนี่แหละ
หลวงปู่หลวงปู่ว่าก่อไก่ยังยังอยู่
ออก
แม่นบ่
แม่น
ว่าหันออกบนบัดนี้ก็สิออกล่างก็ได้
กอไก่ยังยัง เออห้างเจ้ากับเก้าศูนย์เด้
เก้าศูนย์
เอออาจจะเป็นตัวเก้าแหลม
เออเอาสูกันเอาจังซี่
อาจจังไหน
ไปขายแมคโครทุ่มมันหมดตัวเลย
อุ้ย ไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อน <laughs> พี่น้องเอ้ยคอยดีใจหลายมาเล่นอยู่นี่พี่น้อง
เอาดีใจเห็นอย่าง
ดีใจตัวแต่ว่ามื้อนี้ห้องน้ำอังอังอยู่โรงเรียน
อังจังไหนห้องน้ำยี่สิบสามสิบห้องพุ่น
ห้วยทีมงานสาวหน่อยสามร้อยกว่าชีวิตเนาะห้าขวาเอ้ยกูก็ปวดท้องแห้ง
เออ
กำท้องกูจูกูจูไปเข้าห้องน้ำแหลม
เออ
เทิงจมให้เจ้าของมันเฮ็ดมาหาแม่มันยังหูขี่นี่กูว่า
โอ้ย พี่บ้าโทษของหูฉี่จะคล้องบัดเนี่ย
อ๋อ <laughs>
เอามันปวดเนาะบัดนี้ไปเข้าห้องน้ำแทนที่จะได้เข้าบ่ได้เข้าบาดเนี่ย
เออ
มันเต็ม
เต็มเบิดกูก็เลยเคาะปัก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 บักทั้งในตะโกนมาเลย
ตะโกนว่า
ว่างเลย
เออเออคนมีคนมีมาฉัน เอากูสูญไหลกูก็ให้กลับขึ้นตัว
ให้ว่า
ถ้าปวดฉี่
เอาแล้วคนถูกขี่บ่ได้บ่กูว่า
ผิดแล้วเขาบอกว่าข้างในน่ะมีคน
อ๋อ
ที่
เออ
ทางในมีคนทางในมีคน
อุ้ยเว้ย อุ้ยเบิ่งร้านค้าร้านขายพุ่นน่ะ
ใช่
ดีอกดีใจน้ำเด้เนาะ
โอ้ ดีใจกับพ่อค้าแม่ขายด้วยนะจ๊ะ
จ้า
โดยเฉพาะข้างในนี่ข้างนอกน้ำ
เออ ข้างนอกน้ำ
คนหลายคือจะขายของดีเนาะคือจะเมิดเร็วอยู่ดอกมือนี่
ขายดีสตี้ยืนอยู่บ่ได้เห็นบ่พุ่นทอดลูกชิ้นไว้จักสิบูดแล้วบ่บูดบ่นี่จักสิขาดบ่ขาดอยู่น่ะ
ขายพอดีดอก
อ้าว แสดงว่าของสิบ่เบิดมือเนี่ย
ย่านบ่เหมือดอยู่
เออเท่านึงตีหลานตุ้มตุ้มอยู่
เออ
หลานอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้
อยากให้มันเมิดบ่ยายมอดสิบอก
เอาเพิ่นสิบ่อยากให้เหมือดเนาะ
มันมีสูตรตัว
มีสูตรดีติ
คันอยากอยากให้ยายมอดผู้เอาสูตรยายมอดไปใส่เนี่ยเฮ็ดจังสี่เด้อ
เฮ็ดจังได
เอากระดาษขาวๆแผ่นใหญ่ๆปากกาเมจิเขียนไปเลยเหมือนกันทุกร้านเลย
โอ้
เขียนว่า
เขียนคาถาให้เพิ่น
โรงทาน
โอ้ย
นี่ห่ามึงนี่ว่าตัดกู
ว่าสัน
กูนี่แหละผู้นึงไปเข้าแถวก้อนหมู่ อ้าวงงแล้วลิงงงแล้วบาดนี้
มอน
ฮะ
ผ้าพอมังไปเฮ็ดเด้อ
กับพ่อมึงกันแหละเข้าแถวหลังพ่อกูน่ะ
อย่าเถียงกันอย่าผิดกันเฮ้ยจังว่าหยังกันดอกเว้ย
มามากูจะพาไป
สองเท่านี่ บ่บอกว่าจ๋าบ่คุยกันเดี๋ยวนี้แม่
กูจะพาไปบ้าน
สรรพสิ่งในโลกเราเกิดมาล้วนเป็นอนิจจัง
โอ้ย มันจะมาแต่
โลภ โกรธหลงเป็นสิ่งที่ไม่ดี
มาแต่โหนกระสือได้ซุ่มนี่
หวนกระแส จงสำนึกบุญคุณหอสละอีผู้มีพระคุณต่อเราด้วยเถิน
สาธ
สาธุ
ุ
มนุษย์เราเกิดมาจงยึดมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน
ตนจิ้มนองตรงตอนนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วแล้วตกหมู่มารขอให้ได้พบพระศรีพระศรีอาเดี๋ยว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 
ขอให้คาดเคี้ยวบ่วงมาร ขอให้พบศาสนาพระศรีอาน
โอ้ยปอบมึงไง อีห่านี่เนาะ
น้องหญิง
เด็ด เด็ดที่เขาสุดนี้
โอ้ยศีลถ่วมตายางเลยเวทีบัดเดียว
โอ้
เว้ยน้องหญิงทำไมโอ้ยอย่ามาน้องหญิงต่อหาต้มเลย
เขาบอกให้ว่าน้องหญิงสิให้ว่าอย่างอ่ะ
น้องงัวไปยังสั่น โอ้ยพลังบุญปล่อยยังบาทก่อน
ว้า
โอ้ย กูปล่อยทั้งผี
เอาบ่
โอ้ยนี่มาลวงแถว
โอ้
เอา
มา
โอ้เอา
โอ้ปล่อยใส่กันก็เป็น
ขึ้นได้บ่ละบาดนี้
มาเอาพี่ขึ้นเนี่ย
มุ้ยพี่
เออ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 
ไม่อยากเหยียด
มันของอวัยวะใครกู โอ้ย ใช่ล่ะ
ไม่ยังอ่ะ
มันเป็นจังสี่แล้ว
เพี้ย ปาด
ปาด งานใหญ่สมหน้าสมตาเพิ่นอยู่ตัวละเนาะ
สมหน้าสมตา
สอสอกับมา
ใส่ล่ะ สวัสดีค่ะโอ้ย
สังกะสี สัง
อีปอบมึงไงเหรอ
ที่ปอบไปกับวัดดีฮอดสังกะสี เอามาเป็นตาฮ้อนตาเอาแต่เศร้าเล่นตลกได้เป็นอย่างเฮา
ไปเห็นอย่างล่ะเฮา
ไปหาขายพัดวี่คือพ่อใหญ่อันนั้น
โอ้ยจักไผสีมาสื่อดอกไว้เหรอ
ปะโถอันละสามสิบสี่สิบบาท บ่ซื้อจะได้วี่แวบแวบอยู่นั่น
ใส่เดียวนี่กู
ไหนใครมีพัดวียกพัดวีขึ้น
ใส่
ยกขึ้น
โอ
บอสโจจะแจ้กสามหมื่น
ให้คนละห้าร้อยห้าร้อยไหนใครมีชูขึ้นชูขึ้น
อายกขึ้นแล้วก็วีไปวีมาวีไปวีมาวีมาวีไป
โอ้ยสอบเปลี่ยนบ้านน้ำมันเนี่ย โอ้
ปาด
แต่นายไหล
พี่น้องเอ้ยคอยกับหัวก็เห็นนี่ล่ะ
เห็นอย่าง
บ้านเขาเป็นบุญจะไหนจะมิดจัดดีแต่ว่าจะดอก
จังไหนจังว่ามิดจัด
คอยย่างเข้าไปทั้งร้านค้าไปซื้อแฟบมาสิมาซักผ้าถามร้านค้าแม่เพิ่นเป็นบุญนี่อย่าง
เออ
บุญบังไฟตลกว่าซั่น
เออ
เอาบุญบังไฟจะไหนจะมาเหงาแต่ก็เลยถามมาสิล่ะ
เออ
เอาจะหน่อยเพิ่นกะเฮ ว่าซั่น
บ่
เพิ่นเฮแต่อยู่ในวัดได้ล่ะว่าซั่น
เอาว่า
กูก็หัวก็เคยเห็นนี่ล่ะ
อ๋อ
บาทนี่มาหอดเดินโรงเรียนแล้วแล้วมันมา
มาหอดในโรงเรียน
ไปเข้าห้องน้ำพอเพิ่นเห็นห้องน้ำระบบใหม่เด้
โอ้ยเพราะว่าโรงเรียนได้รับการพัฒนา
ระบบสัมผัส
พูดแล้ว
เข้าไปนั่งซื่อๆโต๊ดซื่อๆประตูก็เปิดเอาเองมัน
อีห่า
ขอบพระคุณ ไม่มึงได้หอดพ่วงมาลัย
ห่วยดีปังกูบอกพ่วงหลีด
พ่วงหลีดเอาปาดได้ผู้เดียว
พูดเดียวแล้ว
แม่ฮักจากอังกฤษ
อ่า
เออเอาเอารถพ่วงมาไล่จะนอนกูเสียวพ่วงหลีดดอก หลอด
ข้าว
เจ้าสิไปไสใหญ่
โอ้ยปกติแนวสิไปเตือนขึ้นแต่ละมือเนี่ย
สิไปยังละหญิง
ไว้บ่ว่าแล้ว
ไปยังล่ะ
ธุรกิจ
ธุรกิจ
เออเขาเป็นนักพัฒนาเขาเป็นนักชุมชน
อีเวอร์
เอา
อันนี้
เวอร์
หลอดหลอด
เออ
โอ้ย
ไม่อยาก
กูยันยี่เหรอ
เสียอีหัน เออเออไม่เอาคุณนะมา
ห่าง
โอ้ยสมาแก่มาแดงแท้ลูกหลานว่าได้ความได้กายได้บนตลอกแล้วหายตัวปิดเลย
โอ้ย อีเบอร์
น้ำท่วมทงผีหน้าบ่ว้าย
มึงย่านหยัง
โอ้ยสมาคือหากอมแต่หาขวบมึง
โมหาสู
เว้ย ไอ้กูถามมึงแม่หมอ
เอาว่าให้กระถามลูกอีแพทย์
เงินมึงยืมกูไปในย่ามไหนมึงกี่ใจ
เอา
เงินมึงยืมกูไปย่ามไหนมึงกี่ใจ
เอาอีปอบหรือมาซักบ่จากอายถามแต่ถ้ากูผู้ยืมกับบ่ขึ้นว่าสิใจไม่เอา มึงบ่จากอายตีมาถามใส่หน้าคนนี่ไม่เอา เออ
กูถามมึงดู
เป็นอย่าง
มึงกี่ใจย่ามไหน
กูใส่เบิร์ดแต่กูยืมมาที่แรกกูละ ก็ต้องห่วงกูหรอกประเภทว่าใส่เงินนั่นน่ะ มึงเศร้าถามเด้อถามจอกหลอกแจกแหลงสิกูรับรองเลยเงินดิจิตอลกูออกกูจ่ายมึงทันที
โอ้ยเบอร์อีนี่มันบ่หอนเงินหอนข้ามดอก
ไม่อยาก
เงินธนาคารมันเว้าอวดมูน่ะฝากไว้แสนสองแสนพุ่นน่ะ
ฝากไว้แสนสองแสน
อวดมูคุยมาสั่น้
เอ ยป่านนั้นยังมาถามนี่น้ำกูอยู่อีปอบทั้งใส่เบิ้ง เศร้าถาม
กะละ
มื่อนี้กูก็สิไปธนาคารอยู่มื่อเนี่ย
ไปยังอ่ะ
กูสั่งคนคุยเสกู
เอาเอา
เงินด้ามสอนแสนสองแสนเอาเขาบัญชีเอาเขาธนาคาร
เออ
กูนี่แห่งคักก็ลัน
จังได
กูบอกคุยซื่อๆเฮี้ยนกับทีหน้ากูอยู่ทกสกูยังบอกคุย
โอปา
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเว้อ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 
คือแน่นอนแต่ว่า
ไม่หยัง
ไอ้เงินกูนี่แม่มันกี่ใส่ยามไหนเอา
เอาอีปอบอย่ามาสั่งถามหนูแท้ มึงอยากอายคนบ่ล่ะน่ะ
อาย
มึงถามกูจักเทียแล้ว
หลายเชื่ออยู่
มึงได้บ่
เฮ้อ
โอ้กูสิหย่ออีหานี่ลงนี่ซะเนาะ
เอาละเอาละ
เอาอีกเถียงกัน
มามามา
โอ้
ในฐานะกูเป็นประธาน
เอามึงเป็นประธาน
เป็นประธานแม่นบ่ล่ะ
เป็นประธานตีใหญ่
เฮ้ยพัฒนาชุมชน
เออ เออ
เออสร้างเศรษฐกิจรายได้
ไป เออ
เออสร้างเศรษฐกิจรายได้นี่
บ่ว่าแล้ว
อันนี้บ่ว่ากันเนาะ
บ่ว่าแล้วเนาะสิไปว่าเฮ็ดหยังคันว่าตั้งแต่
เออ
แมน
มีรายได้เขาซุ่มซดเฮา
แมน
เออ
เอ็ดเอ็ดกันไหนละอาย
โอ้ยรายได้เขาชุมชนเนาะสู
ใส่ล่ะ
เออมาพร้อมหน้าพร้อมตากันไป
มาเบิดไป
พร้อมแล้ว
เหลืออีหนึ่งเหลืออีหนึ่ง
ให้พร้อมแล้วกัน นะ
เหลืออีหนึ่ง อุ้ย
แต่ไปหลอด หลอดมึงสั่นเด้อ
มา เอื้อยเอื้อย
ฮะ
เจ้าสันเด้อ
เออ ไปสั้นก็ได้ดอก
ฮะ
อ่าอันนี้เป็นรายได้ในพัฒนาซุ่มซนเฮา
เออ
เออ ได้หน่อยได้หลายแล้วตั้งแต่ความสามารถของผู้นำ
เออ
อืม
เข้าใจบ่ อ่าเอาปัดที่นี่ งบเข้าต่างๆเออปัน
อ่า
มอดมอด
ทอๆกัน
ครับผม
นะไป
ได้ข่าวว่า
เตรียมตัว
กูเต็งหกนี่หกร้อย
การมานั่นมันหลาย
เอาเลยสัว
ได้กินว่า
เออ
ร้อยเหรียญการมานั่นหลายแข้ง
โอ้สมพ่อผมได้กินครับหมวดครับ
อ่าอ่า
หมวดครับผมสงสัยอย่างอย่างหนึ่งหมวด เอ๊ะเป็นอย่างตำรวจเขาจังจังจังให้ตะเบะจังสี่เหรอ
มึงอยากของกูเด้ออีเจ๋มึงอยากของกูเลยหกร้อย
เอา ขันบอตะเบะจังสี่ ใส่เฮ็ด จังสี่ติ มันบอถนัด
โอ้มันบ่ถนัดเพิ่นก็เลยเฮ็ดจังซี่
จังสี่ตัวน่ะ
โอเคครับเอ๊ะได้กินแห้งเถอะวะ ปาดไปจะกินแต่จะ
อย่าลืมเก็บของกลางเด้อ
ดิ
นั่นละเปิดเปิด
ไป อะโธ่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยวะ
กินเรียบได้เท่า
อีปอบมึงเอ้ยออกหกอีหลีมึงอยากของกูมาเด้ออีเจ๋
อีโตอีโตฟังนั่นมาคือกระสือแทนบาทนี่เนาะ
หาขวาม
เต็ง
กูเต่งเอี้ยวเอา
เต็งซี่เต็งซี่
ฮะ
เต็งซี่
ไปสิ
ทำอะไรกันน่ะ
พัฒนา
ฮะ
เอาว่ามือตาเบิ่งติดมาหาถามจกหลอกแจกแหลกอย่างเดียวเนี่ย
เออ
ยังว่าคนหาเงินหาเงินอยู่
แม่มเอ้ย
ทำอะไร
เอาตำรวจก็หากินแม่
เดี๋ยว โอ้ อันอันอันนี้ของกลางมันปะครับโอ้อันนี้ก็มีตัวนี้ไหม อ้วย หาขวเอ้ย ถือบ่ได้ตัวนี้
ได้ซ้ำนี่ตัวนี้
อ่ะหมวดครับ เดี๋ยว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 เอ้าเอ้า ลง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 
ลงแล้วลงหกแต่ว่าหกร้อยอีเจ๋ยักมากัน
ว้าย
บ่แมนให้ลงมามันสิ
มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน
บ่จับบ่จับ
ฮะ ไม่อย่าง
ไป
ลงต่ำลงต่ำลงต่ำ
ลงตามจะไหนก็ยังมาติ่งหกไม่มาขันแหม
โอ้ยมันจะบ่เข้าใจได้หมวดครับ
ครับ
พูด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 ทั้งพูดอีกไปไปไป
เฮ็ดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน
จะปากจะปาก
ไหนล่ะ
จะปาก
ใส่ปลาอยู่ใส่
ได้บ่
เสียสองร้อย
ถามว่าได้ป่าบ่
มันละเสียสองร้อย
ปลาเข็งหรือปลาคอเหรอ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ย
เอาคนเสียไปใส่เบิร์ดบัตร
วาง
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 เขา
วาง วาง
วางลง
วางลงไขของกลางของกลาง
ของกลางแหกับผิดกฎหมายบอกครับแหเนี่ยครับนี่แหเนี่ยครับนี่
พุ่นของกลางอยู่พุ่น
เงินเงิน
เงินอย่างเงินบ่มีมีแต่แห
เงินของกลาง
เงินอยู่น้ำกูพี่
เงินอยู่น้ำกู
เออ
ตายแล้วกูของกลางอยู่พี่ ติดมือกูมา
สิให้เอาแหนี่ผมไปขัง
จากจากแม่ฮักอังกฤษ
โอ้
เดี๋ยวยังมีอีกอยู่ได้หมวด มันยังมีอีกอยู่ ยาย เฮ็ดยังยาย
โอ้ยจับสาวดอกหาขวามึงเลย
ยายทำอะไร
หาปลา
ได้บ่ล่ะ
เอา ได้แม่มันยังออกได้สิบเอ็ดไฮโล
โอ้ยไปรวมกันอยู่ตรงนู้นเลยไป
ไป
ไปรวมกันอยู่ตรงนู้น
ไปไปห้องกันทุกคน
ห้ามหนีนะ
เอา มันจะออกสิบเอ็ดไฮโลจะมาจับข่อยเฮ็ดหยัง
นี่นี่นี่
เฮ้ย
กองกลาง
กูไปนั่นไม่ได้เว้ยเฮ้ยลำโพงหอนมานี่ มานี่มานี่
ไปนั่ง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 
มึงเฮ็ดอีหยัง มึงเฮ็ดอีหยังอยู่
โอ้ยมานอนเล่นให้นาซื่อ
เด้ น้ำน้าแม่มึงที่สนามโรงเรียนไปพุ่น โอ้
มานี่
เอาหำ
ไปเอามาอีกเดี๋ยวผมจะเฝ้า
เอออันนี้หำไผนี่
ผู้ต้องหาครับ
แห
เงินกองกลาง
แหกับผิดกฎหมายแบบนี้
บอก
กูเงืดไหล
เอาจะไหนดีครับหมวดครับ
พูดท่านบอลไปเนี่ย
โอ้ยปล่อยมันหลดอันนั้น
ครับท่าน
อีหยังตำรวจอีหยังอีหยัง
สองสามสี่
อีหยังผมผิดหยังตำรวจผมผิดหยัง
หนึ่งสองสามสี่
ครับ
วสองวแปด
แต่ว่าสิมาจับกันคอหายอย่างเดียวเนี่ย
เอาเล่นไฮโลแหม มันไม่ได้นี่มันการพนัน
การพนันอยู่สาย เจ้าว่าเข้าใจนี่เดียวนี่
เอา
ตำรวจอะไรเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านี่
มันไม่ได้เข้าใจอย่างผิดดอกมันเห็นเห็นของกลางก็มีหมดทุกอย่างเลย
ไหนของกลางไหน
เนี่ย
โอ้ยมันเป็นแผนพัฒนาชุมชน
เฮ้ย
ฟังฟังฟังตำรวจฟัง
ยังไงยังไง
รอดแล้วกู
ฟัง
อ่ะ
ฟังให้ดี
อ่ะ
เนี่ยแม่นบออันนี้เป็นพื้นที่ของตำบลนาอุดม
อ่ะ
อันนี้หมู่หก
อ่ะ
หมู่ห้า
อ่ะ
หมู่สี่หมู่สามหมู่สองหมู่หนึ่ง
เนี่ย
หูมาวัดเขตอำเภอโพนทองนี่น้ำมันไหลมาตั้งแต่ผุนเขื่อนลำเป่าผุนกำมะลาไสยล่องคำโพชัยมาทางโพนทองพี่น้ำท่วมเราก็เลยวางแผนกัน เออหมู่หกหมู่ห้าหมู่สี่นี่จะเป็นที่ราบสูงน้ำไม่ค่อยท่วม
อุ้ย
เออ
เว้ยเว้ย
เนี่ย
ไหนล่ะที่ลุ่ม
หมู่หนึ่ง หมู่สี่หมู่นี้จะเป็นพื้นที่สีแดง
ใช่ไหม
อ่าถ้าฝนตกมาน้ำแรงๆมันจะท่วม
อ๋อ นี่เป็นแผนชุมชน
เป็นแผนผังของตำบลเป็นชุมชนเรา
อ๋อถ้าอย่างนั้นผ่าปากได้ไหม
เออ ว้าย จะผ่าจริงๆเหรอ
เออ
จริงๆนะ
เออ
ได้เลย อ้าวผ่า
เอา
ค่าตัวไหนล่ะ
หมวดครับ ครับผมขออนุญาตผ่าปากนะหมวด
<laughs>
เราจะกลายเป็นผู้ต้องหาเองนะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่พัฒนาถือว่าเป็นงบ
อ๋อแผนพัฒนา
ถือว่าเป็นงบประมาณ
ก็เขาบอกว่าเป็นแผนพัฒนาไง
งบประมาณงบประมาณพัดงบประมาณ
เราเราช่วยเขาพัฒนาครับหมวด
ครับครับครับ
แล้วเมื่อไหร่น้ำมันจะไม่ท่วมล่ะแบบนี้
อุ้ยน้ำมันไม่ท่วมหรอกถ้าเกิดว่าขึ้นมาเราก็ย้ายสิครับย้ายจากหมู่หนึ่งหมู่สี่เนี่ยหมู่สองหมู่สามเนี่ยขึ้นมาอยู่หมู่ห้าหมู่หก
อ่า โอ
หรือ้ไม่ก็มาอยู่ที่เนี่ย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 หมู่สิบเอ็ดเนี่ยปลอดภัยที่สุด
จากจากหมู่ห้าหมู่หกนี่
ครับ
ไปหมู่สิบเอ็ด
ไปหมู่สิบเอ็ดปลอดภัย
ลักษณะสิบเอ็ดไฮโลสิบเอ็ดไฮโล
อ่ะถ้างั้นผ่าปากเลยอ่ะ
สิบเอ็ดกิน
อ่ากิน
สิบเอ็ดกิน
อ่าเฮ้ย
ไอ้เบิร์ดบาดนี่
หมวด เอาจังไดดีบัดนี้ครับหมวดครับ
มัน มันบ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว น่าไปพาปากน้ำเขาเนาะ
เอา เฮ็ดจังไดบัดนี้ผู้บังคับบัญชาจะว่าด่าข่อยสติบัด
มันสิเหลือหยังระบาดที่นี่ชีวิต
โอ้ยชีวิตตำรวจ
ชีวิตจ่าเนาะ
ที่
จ่ามอด
ว้าย
ยศแค่จาวาสนาบ่ได้ติดดาวแข่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดมีสนิมบ่ใครใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย หากสาวหนึ่งเจ้าสวยซึ้งพึงใจน่าดูแม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ ตรวจทองที่มาหลายปีหูจักมักใจ เที่ยวแม่บ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโกก็แง่งดำดำ ไม่ทักทายสักคำเธอตำทำทำตาตำใจ ตำรวจไทย
ตำรวจไทย
ปวดร้าวก็ยิง เจ็บใจจริงเพราะอยากเก็บปืนลั่นไซ ทหาร มาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลย ยศแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้กาดมันปืนสามแปดที่สนิมบ่ใกล้ใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย หากสาวหนึ่งเจ้าสวยซึ้งตรึงใจน่าดู แม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ ตัวทองที่มาหลายปีหูจักมักใจ เที่ยวแม่บ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยแล้วก็แม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโก้ก็แง่งดำดำ ไม่ทักอ้ายสักคำเธอจังทำตามตาตามใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าวไปจริงเจ็บใจจริงเพราะอยากเจ็บปืนลั่นไส้ ทหารหนุ่มมาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจ เธอบ่ได้เลย
เสียงปรบมือดังๆให้กับหมวดหม่ำนะพี่น้องเอ้ย
ข่อยบอกเราตัวว่าจะไปพาปากพาปาก
อ่า มันเป็นจะไหนอ่ะ
อ่ามันเป็นยังไงล่ะบัดที่นี่เอาได้บ่อาจารย์หน่อยบัดที่นี่
<laughs> โอ้ยเสียเหลี่ยมเว้ยเสียเหลี่ยมผู้ต้องหาได้เดี๋ยวนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ดิดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาเยี่ยมยามและร่วมสนุกนะครับบนเวทีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ อ่า
ขอบคุณพี่น้องหน้าแพงสุภูสุคน
เออมื้อนี้เป็นไงความรู้สึกตื่นเต้นบ้างมื้อนี้
ครับ
ตื่นเต้นจะหน่อยบ่มื้อนี้หรือซื่อๆอยู่
กะ ว่าซื้อๆหลายกว่าครับ
เอาใจสิไอ้ผมขออนุญาตเลย
แต่สิตาไล่หลายกว่าเพราะเคยเห็นแสง
เออ
ผมขออนุญาตให้ไอ้ถอดหมวกเนี่ยสมมติจะถามพี่ถามน้อง
ได้ยัง เออ
เอาสันบ่
แม่น
เออ
มั่นใจนะ
มั่นใจเลย
บ่ยานพี่น้องแล่นหนีตัว
โอ้ย
บ่ละ
ให้ ให้ตั้งสติดีๆเด้อ
อ่า
หนึ่งสองสาม
เหมือนมาพี่น้องเหมือนพี่หม่ำจกมกบ่ เออ
เอาสำนีเนาะ
เออ
จ้ะ
อ่ะขอบคุณมื้อนี้
สง สงสารผม
เออ
สงสารคนหัวล้าน
สงสารนะครับขอบคุณพี่ดิดอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือพี่หมวดหม่ำนะครับที่มาร่วมแจมบนวันนี้มื้อนี้พาผู้สาวขึ้นมานำเด้ลูกหลานพี่น้องนะครับเช่า
ครับ อ่าฮะ ที่ อยู่นี่บ่
แม่นอยู่นี่เดี๋ยวถามซื้อก่อนว่าซื้อว่าอีหยัง
เดี๋ยวใครเช็ดหัวไม่ให้กัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มื่อนี้ผ้า ผู้สาวขึ้นมาบนเวทีส่งมอบความสุขเอามาบอกยังกันหลายเดี๋ยวมีงานโชว์ต่อไปเนาะนะครับขอบคุณพี่ดีขอบคุณพี่หม่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณสุภูสุขคนครับครับผม
ส่วนที่ต่อนะครับศิลปินลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอโพนทองกับน้องมัดนะครับกับงานก่อนล่ำก่อนนี่ครับ
คิดฮอดจังภูลังกาค่ะ